ขอเห็นลานนานาดินนี่ก็สบายใจแหละวันนี้คือไอ้ว่าแหละพยายามกระดาษชูเปียกที่ไอ้เอาให้นะ เช็ดออกให้ลูกเด็กน้อยหายใจบ่ได้แต่มันสิเฮ็ดให้เด็กน้อยงุนงิดแต่มักให้กรีด แต่ก็คำเว้าคำจาเฮานี่แหละจำลูกกรีดก็บอกว่าบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดมันบ่ฮู้ลูกบ่เว้าว่าซะ สอนเอาแน่ค่อยเว้าค่อยเว้าลูก
ถูกใจป่ะ ถูกใจป่ะ
อืม
ถูก
อืมคอยบอกว่าตะกี้ยังบ่ได้เฮ็ดวันนี้ยังเฮ็ดแต่ทูจากะเนาะสิใช่เนาะ งามแล้ว แต่บ่ได้ยินอีก
ฮะ
<laughs> งามแล้วงามแล้ว
กำลังใส่สมาธิอยู่
ยังใช้สมาธิอยู่ ตัวนั้นมันย่อยได้ตัวนั้นเนาะ
นะ
ย่อยลงเด้อตัวน่ะ
โอ้ทีแล้วไว้เดี๋ยวจะถึงมาตะเวน
โอ้หูมีงานเฮ็ดแต่บัดนี้
โอ้ย
อยากในเมื่อแต่เว้นเราอะหางานให้เจ้าของอีก คือแต่จริงหันมันได้แล้วแต่มันสีมันเดือบ่
โอ้แม่นมันด่างเงี้ยวะนี่
โอ้ แบบมันเบิ่งมันมันคือแบบคือสีบ่พอเนาะ
แม่นมันบ่คักในตานี่
เดี๋ยวเพิ่นสิถามหาสร้างทาสีดิ
ครับบอมันเป็นน้ำแปรงมันอยู่มันเอาแปรงเก่า ตัวทาสีข้างในมาทา มันเลยเฮ็ดให้ด่างมันมีสีขาวปนอยู่ในเด้
อ๋อ อืมอืม มันมันบ่มีตัวอื่นนะบ่
ว้าวนำมาทาว่าสิบ่ด่าง
อืม อืม อ่าแล้วไปไว้เนาะทางทางเอแล้วก็อยู่คนเดียวแล้วใจตนละ
<laughs> ก็เดี๋ยวเราไปน้ำลูกซ่าแล้วแหละ
บ่
บ่ได้ยากแล้วบ่ไปเพิ่นไปคนเดียวนะ
สิได้เอาอะไรทางในทางนอกเราสิได้เอาอะไรเรื่องเดียวแต่ โตนว่าประตูนี่แหละเราว่าไว้เจ้าเราวะ
ยากแต่วันนี้แต่เพิ่นถามอะไรสิแล้วหรือบ่ญี่ปุ่นนะนี่แต่ ถามนี่บ่ได้ยากว่าเพิ่นไปผู้เดียวเพิ่น
อ๋อ เข้าไปมือวันที่สอง แล้วก็หยุดมือวันนั้นนั่นเด้ นะยืนอยู่โฮมแล้วไม่ตู้อะไปไปไปตามไป วันเนี้ยส่งนี่รับจ้าให้แอแอเห็นบ่
ถ้าอยู่แถวนี้บ่มีน้อง
<laughs> สีนี่ก็ ต้องได้เก็บละเอียดอ่อน เอา ไอ้มาพี่ไปอยู่พี่แต่วันเมื่อได้กินฮอดได้เนาะ มา หลายมือได้อยู่พี่กะ งามนี่ก็เป็นสี เพิ่นเอิ้นสีเทาบ่ว่าเนาะ สีเทาเนาะ สีเทาแล้วก็แอล ออก จะเพิ่นเอิ้นสีหยังก็แอล บ่แม่นสีม่วงเนี่ยเพิ่นเอิ้นสีฟ้าฟ้าแบบ ฟ้าครามบ่ สีม่วงก็ เอฟ ซี เพิ่นสิว่าว่ายอดบ่จักสีม่วงบ่เนาะค่ะ
สีม่วงก็สีอะไร
มันเป็นสีฟ้าครามบ่แนวก็เข้มงาม ทางเฮือนน้องหนิงนี่ถาเบิ่งแต่สีสีทั้งสีเอลนี่สิออกสีหยัง แต่สีเฮือนนี่ฮู้แล้ว ไป เดี๋ยวไปขอบรอบๆก่อนบาดนี้รอบๆเลยสิไปหาทางรถก่อน เมื่อรถเราเห็นอย่างทางพุ่นแล้วก็สิเบิ่งทางพ่อเฒ่าพอพอเรากินข้าวกินน้ำ เลยเลย โอ้กินข้าวสายดีบ่นี่ เร่งงานให้มันแล้วเราอะ แปลว่าได้ยังให้กิน โอ้สมพักตำทั่ว
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ อ่าฮะเนาะเฮ้ยเอาพ่อคนหนึ่งได้เราไปกินบ่ บ่อยากบ่เนาะคำละเด้นี่ไหนมึงกินข้าวอยู่
มานำลังหมู่บ้านกิน
<laughs> เอามาแล้วว่าสิกินเดี๋ยวเอารัดเราก่อนเลย มาอำดังหมูหันกินแล้ว
นั่นคือกัน
<laughs> มาอำดังว่านี่กะ
ขอกินน้อยหนึ่งอย่างละ
<laughs> ว่าสิล้างมือ
ตัว ตัวจะแซ่บประจำชนะ
ยังว่าสิล้างมือกินข้าวอ่ะว่าเราว่าล้างมือสูบยาสิได้ว่ายาซะเราก็บ่ได้กินเลยข้าว
บ่อยาก
<laughs> กินมือ
ว่ามันกินอะไรมั้ง
ไอ้แน่มื้อนี้อากาศ บ่หนาวบ่ร้อนปานใดแบบพอดีมื้อนี้ อืม อ่ะให้ทางกระพอได้กินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ อืม ยังเหลืออีกพออีกคนนึงยังไม่ได้กิน ไปเยี่ยมทางเพื่อนน้องน้ำฝนก่อน เอิ้นสิกันก็บ่ยอดขามหัวกินนี่ โอ้ เป็นสี งามไปพี่น้องเอ้ย ขามหัวบ่คักมาเบิ่งใกล้ๆเลย เออแนมเบิ่งไกลเป็นได้แค่แนม ฮะเห็นยัง <laughs> สะดุดสะดุดเรือนล่มเลย สีเฮือนเฮาน่ะ สร้างเพิ่นว่าทาโลดทาโลดเพิ่นน่ะมันเปื้อนน่ะสิแปลงดอกเพิ่นน่ะห่วยเฮาก็ลวดแล้วตุ๊กแก้ว บอกแก้วนี่ แล้วว่าให้เฮาให้ยังจะบอกว่าเฮ็ดโลดว่ะ แต่ลุงเองหรอกเฮ็ด คนอื่นเฮ็ดเฮาก็บ่กล้าดอกถู <laughs> ถ้ารถนาเราว่ะเฮาเมื่อไปเวียกว่าหาเอาซอยบ่ลุงเอารถเราว่ะ มันเปื้อนก็เช็ดเอาเราว่ะ ห่วยเฮาก็ถูถูไปแล้วนะเจ้า สี งามเนาะ เรายอดเราเห็นยอดลงหน่อยนึงค่ะวะ หาเบี้ยเจ้าของยังกลับไว้เพิ่นวะ โอ้เห็ด เรียบร้อยใส่พนัก
นะครับเหลือใส่หัวกระต่ายทานแล้วก็ถือว่า เรียบร้อยแล้วบาทเนี่ย
อืม ยังไงว่าล็อกชะดุกรลูกบิดก็ได้เนาะใส่หัวกระต่ายก็ได้ ทั้งสองอย่าง สมยอดเราว่าได้งานแล้วเราว่ายันเมื่อเว้นเราว่า ได้เฮ็ดให้สีเปื้อนซะเราว่า คอยเฮ็ดคอยถูไปเรื่อยๆ ใส่นี่แล้วกันเด็กน้อยขี้ดื้อ
เล่นเลยเนาะ
<laughs> เล่นออกทางใดทางอันใดไปขั้นไหลเลยบาดนี้ กันสิใช่บ่ อี
กันไม่ตู้กัน
นั่ง กันไม่ตู้แล้วยังไม่ตู้แล้วล่มบ่ จ้าเอสบายดี
โอ้ยสบายด
สบาย
โดยี ตามไปตามมาฮอดพี่
อยู่กันครบเลย
โยนครบเลย อ๋อ
เอากำลังยั่วเพิ่นเอ้า
ฮะ
คนมากิน
ใครอยู่มันแก้วนั่นมันบ่ให้กินแตงโมพอหมอเพิ่นก็ห้าม
แตงโมนี่คลำที่สุดเลยเนาะ
แตงโมมันแบบมันพิษ
อันเป็นคอนเด้
มันมียาได้
แม่
เพิ่น
ผลใช้ยานี้
แตงโมที่เพิ่นซื้อมานี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อแตงโมในสวนธรรมดาบ่ท่าหรือแตงโมในสวนอ้อยนั่น
คัน
เพิ่นฉีด
คันมันบ่
เพิ่น
แม่น
ทันจืดปุ๋ยนี่ลองมึงโลดมีข่อยกินเทื่อหนึง
ฉีดยา
มัน
คันกี่ซบนี่คันปาก
<laughs>
แพ้แพ้ท้องกินแล้วยืม
อ่ามันมันบ่มันบ่ทันเบิดเนาะ
ใจสั่นคันเขาเจ้าใส่ปุ๋ย
แม่น
อืม
หมูหมักใหญ่ๆนี่อย่าคิดว่ามันแซ่บได้หมูหมักใหญ่นี่หมูนั่นน่ะหมูไอ้สอนมาขายน่ะบ่บ่กินน่ะบ่เป็นหยังอ่ะนะหมูหมัก
เพราะว่ามันโมแบบ
มันมันจืด
หมูหมักน้อยๆธรรมชาตินะ
ธรรมชาติ แม่นธรรมชาติ
มันจืดปุ๋ยจืดหยังเลยเนาะ
นะ โอ้ยนางแยงเฮือนงามน้ำฝนว่ะ
แหม่แย่งแย่งของเพิ่นกัน
อ่า โอ้
แย่งของเพิ่นกัน
อ่าแล้วแยง เป็นอาหารหูอาหารตาก็ดีแล้ว <laughs> มีอาหารหูอาหารตาเนาะฝนเนาะ
ของเพิ่นก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเด
เพิ่นทันได้
้
อ่า
แต่งซื่อ
อ๋อ
เครื่อง
บ่ทัน
นี่
เจ้าเพิ่นยังบ่
ได้เขียนคิ้วซื่อเนาะ
เพิ่นยังบ่ทันได้ทาแป้งเนาะอันนี้เพิ่นเพิ่นทา
ทาแป้ง
เพิ่นทาแป้ง
แล้วแหละ
แต่งหน้าได้บ่
ทาคิ้วทาซบละติ
โดย ว่าง่ายๆก็เพิ่นเข้าพักควันแล้ว
เขาก่อนได้ที่นั่งแบบว่ายังจีบกันอยู่บ่
ยังอยู่ยังยังจีบกัน
ยังจีบกันอยู่
โอ้แล้วหาก็มาคอกันมาคอนะ
หาสิว่าคอ และค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
โดย
เพิ่นก็หากระติดบานแล้วเนาะ
คอยเฮ็ดไป
แม่นก็
นะ
น้อยๆเดี๋ยวก็แล้ว
ที่ฮอดคันใดก็ขึ้นกับผู้รักผู้ใหญ่คือกันเนาะ
แม่นแล้ว
อืมมัน คือเฮานี่
ช่วงช่วงนี้มีหยังแน่แล้วแต่ตั้งเดือนน้องแต๋วนี่
ตอนนี้บ่หลังจากจบชุดนี้แล้วนี่มีแต่กระเบื้อง
โอ
หรือว่ากะโหล
้
มี
แต่ค่าสร้างท่านได้มาบ่
หลัง ค่าสร้างนี่เพราะว่ามีเงินอยู่สองหมื่น
โอ
สองหมื่นเจ็ดร้อยบาทแต่หลังจากที่ซื้อกระเบื้องแล้วมันสิเหลือเท่าไหร่จะซื้อปูนมาไว้บาดนี้
้ อื
ปูนแล้วก็ทราย
ม อืม
แต่มันสิพอจักอันมันสิเหลือจักร้อยบาทนี่ <laughs> บ่แม่น
แม่นแล้วซื้อกระเบื้องก็ตกประมาณหมื่นปลายมันแล้วมันหลายแก๊สเนาะ
ไป
โดย
ตกจะแก๊สค่ะ
แปดสิบสองแก๊สกับรายแก๊สละร้อยแปดพันแล้วแปดอันแปดแปด
อืม
อืม
เจ็ด แปดแปดหกสิบสี่หมื่นหก
ข่อยซื้อมันนั่นน่ะคันไล่เป็นเงินบาทนั่น
หมื่นหกหมื่นเจ็ดแหละเฉพาะกะโลนะ
อ่า ร้อยแปดสิบเด้
อยู่ห้านอันอุทุมพรบ่
แม่นแม่น
แม่นแม่น
ถ้าว่าเฮาเข้าไปช่วงนี้เพิ่นสิมีสมาบัตรสมาชิกให้แหละเพิ่นสิมีส่วนลดให้เฮาอยู่สามเปอร์เซ็นต์ เพิ่นก็สิลดให้เฮาอยู่
อ๋อ แต่ว่าถามอยู่ห้านอันใกล้ๆกับบ้านน้องหนิงอยู่อันน่ะห้านอะหยังหุ่งเฮืองบ่
คุงเฮือง
อันนั้นหันร้อยแปดสิบห้านั่นนะเพิ่นเพิ่นไปส่งฮอดที่นั่นนะแต่ว่านี่เขาเอามาเองร้อยแปดสิบนะ
อ๋อ แม่นข่อยก็เอามาเองข่อยเอามาเทื่อละสาม สามสิบห้าแก๊ส
อืม
ข่อยเอามานะเพราะว่าเขามาส่งเขาก็
คิดเพิ่มอีก
คิดแพงมันไกลนะเที่ยวละพัน
แมน
มันไกลป่านนี้นะคันเพิ่นสิบ่ขึ้น
เที่ยวละพันบาท
แต่โรงพยาบาลพุ่นซีมตอนนั้นเขายังเอาเจ็ดร้อย
ข่อยแปดร้อยคือน้องหมวย
นั่น
<laughs> ตอนนั้นนะ
ทั้งเที่ยก็บ่ได้อยู่พักเก่าทั้งเที่ยก็หกร้อยไปมื้อนี้มันแปดร้อย
แมน แต่ว่าห้านอันนาตัวที่สิสร้างให้น้องนิงนี่เพิ่นคิดค่าร่วมส่งด้วยนั่นร้อยแปดสิบห้านะ
แม่นอันนั้นมันใกล้นี่
แต่ว่า แมนห้านหุ่งเฮือง
แม่นค่อย
แต่ว่านี่ที่สร้างอยู่ถ้าน้องแตวนี่สิเอาอันนาอุทุมพรก่อสร้างนี้
อืม
ที่ที่เจ้าซื้อนี่แหละ
สิเอามาเองบ่หรือว่าให้เพิ่นมาส่ง
เบิ่งถ้าว่าทั้งบ่มีค่าสร้างน่ะสิทยอยเอามามื้อละสามสิบหรือว่ามื้อละยี่สิบห้า
แม่นแม่น สามเที่ยวก็เบิดแล้วเนาะ
แม่น ถ้าว่ามีค่าสร้างก็สิให้เพิ่นมาส่งเลย
อ๋อ
แต่เฮาก็คือว่าแหละ
อืม
เงินที่ว่าเพิ่นฝากไว้ก็ สองหมื่นเจ็ดร้อยบาทเนาะก็สิเหลือจากซื้อกระเบื้องนั่นสิเหลือเท่าไหร่
ก็สิได้ ซื้อปูนเนาะ
ซื้อปูนปูนก็ตกอยู่ประมาณโตนปลายเพิ่นว่า
แม่นแหละเพื่อนมันก็ใหญ่เติบ
หลังจากปูนแล้วก็ นั่นแหละทราย
แม่น
เนาะ ค่อยเป็นค่อยไปถ้าบ่มีนี่ก็นอนนั่นแหละนอนก็นอนได้แหละนอนตูบยังบ่ได้มีพื้น
แม่น
นอนเดี๋ยวเทิงเตียงเอาชื่อเนาะ
มีแต่หามื้อแล้วแหละเนาะ
แม่น
มีศาสตร์อยู่ศาสตร์ใหญ่ๆว่าเตียงสิแหละ
หาอันสาดใหญ่ก็มีที่นอนก็มีเด้
แม่น
เขาก็บ่นอนห้องเขาก็นอนนอกเอา
ประตูก็มีเรียบร้อย
เป็นช่างตัดแล้วแหละเนาะ
นอนห้องแล้วแล้วมันสิเป็นหยังอืม
บ่ตัดแล้ว บ่ตัดแล้ว
อืมน้ำฝนได้หามือแล้วบ่
ยังอยู่ยัง
ยัง
อืม
บ่ฮู้ว่ามื้อใด
สิเอาก้อนสลองโรงเรียนบ่หรือว่าเอาน้ำดัง
ยัง
เดือนสองชิบ
<laughs> ว่ายอดว่าเดือนสองสิบ
เดือนสองชิบยังเดือนสองชิบนะ
ว่าเดือนสามสิบบ่
เดือนสองสิบ
ผู้รับหูอยู่บ่
ยิ้มเป็นแฟนเด้อติ
ใครแน่มื้อนี้
โอ้เมื่อวานนี่บ่ได้เป็นหยัง บ่ได้เป็นเฮ็ดหยังเนาะ
โอ้ย
ให้อย่างเดียว
เล็กน้อยบ่สำบายมันก็แบบนั้นแหละ
นั่นแหละถามแม่เพิ่นฉันสิไปไปแล้วว่าเอ้ยกลับแล้วว่ะเพราะว่าเวลามันจำกัด
แล้วเล่นทะเลมื้อนี้ก็เรามีหมู่แล้วแฮงลิ้น
และนั่งอุกใจอยู่
อืม
เออมื้อเช้านี่เนาะมีผู้หนึ่งเนาะมาเล่นนำหาเราเล่น
มีหมู่เด้
แม่นเด็กน้อยผู้ชายเด้
เล็กน้อยมันบ่มีหมู่แล้วมันก็ยาก
อืม
เพิ่นยังควัดมันอยู่เพิ่นเพิ่นควัดมันแล้วเพิ่นก็มาเล่นคู่มื้อ
อืม
ให้เพิ่นมาเล่นนำ
เจ้าก็ฝากเพิ่นไปเลี้ยงอยู่สวนมันติ
แดดแดดไว้แดด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันน่ะผู้ละสาวอันบ่ผู้ละสาวอันที่เรามาเมื่อเช้านี่บ่
ไปพอดีแล้วเราบ่ได้ขุดมันเนาะ
แม่น
อืม
เอาเดี๋ยวทางคอย
มาหยอกเนาะ โดยโดยโดย
เด้อ
โดยโดยอ่ะสบายดีเนาะ แล้วก็สิได้กลับคือกันแหละ ท้ายรถแล้วก็บ่มีงานเฮ็ดหาเฮ็ดไปทุกที่เลยเอาสีใต้ป้ายมันเปื้อนแล้วก็ไปลำไม้อีก ยังได้กลับไว้แล้วอ่ะ
เอาออกอันนี้เราก็คิดเองได้นี่แล้วว่าเอาว่าแขบมันเราอ่ะคอยให้เอาแขบมันวงกบเราว่าบ่เราสิเฮ็ดหม่องใหม่ให้เราอ่ะ
เออ อืม
ใส่วงกบก็ยาเราออกนอกวงกบเอาเรางามเราอ่ะ
เพื่อนน้องนิงกับสิตายนี่แหละบงกบอ่ะ
แม่นบ่
โดยเอาขอบขาวคือกัน
มีไอเดียออกมาแล้วเนาะมันต้องมาแล้วนะ
<laughs> นี่นาการนาบัวก็ใช้ขาว บัว แต่กาสิออกไปจังได ก็เราถามเบิ่งน้ำกันเนาะ
ใกล้สิแล้วล่ะบ่
ไอ้ยังเดือเราทีแท้หันแล้วแล้วแต่ว่ายังเก็บ
เก็บเนาะ
เอว เก็บเอวกับอันว่า ทางใน
อ่า
เนาะ นี่
มันนังง้อคำหู
สีเฮือนน้องนิง ใส่น้องแตวเบิ่ง กับน้องน้ำฝนเนาะ เบิ่งตัวใกล้นี่ นี่มันเป็นสี ฟ้าอ่อน เดินไปจะทอนแสง
งามอยู่เนาะ
มันจะเป็นช่วงคล้ายๆเฮือนเจ้าแหละฝนเลยแต่ว่าประตูมันเปิดออกนอกนะเฮือนเจ้าแหละเปิดในเนาะ
โดย
เป็นทรงเดียวกัน
โดย
แต่ว่าเฮือนเรามีสามบัก
อืมเข้ากับบันไดคือเฮาบ่
หืม
บันไดคือกันบ่
บ่บ่คือ <laughs>
คือว่า
บันไดเฮือนเจ้าดอกไม่มีไผคือหรอก
อืม
<laughs> เอาแต่ละเฮือนมันบ่คือกัน
อืม
ให้มันคือกันมันก็
เออแต่คนยังบ่คือกัน บันได มันบ่คือ
แต่คำหูก็ยังบ่คือกันคือแต่แม่แล้วหั่นแหละ
แม่น คำพู นี่ก็สิเป็น ตัวนี้สิเป็น
เสียงรถยังดังแท้นี่ เอาอีกลูก
นี่ตัวท่าแล้วแล้วนี่
อืม
เจ้าของเฮือน น้องนิงกับน้องนิ่ม
อืม
ทาแล้วระบ้าน
งาม
ทามื้อนี้อันนี้มื้อเช้านี้เนาะ
โดย
ตัวนี้นะ เป็นตัวนี้ที่เป็นผนัง แต่ว่าเพิ่นยังไม่ลงสีอันบงกบ เพราะว่าทั้งสร้างเอแล้วอยู่คนเดียวฝนเลยแต่อีตนละ
โดย
<laughs> งอมงอมแง้มอยู่
ผู้มีคนปากน้ำเนาะ
มี นี่น้องนิงกับน้องนิ่มมาแล้ว
โดย
พอเพิ่นหยุดเรียนมานี่ เอ้นะ ใครแน่มีคนอยู่นำเรามานี่ เอ๊ะตัวไก่นี่ภาพไก่
อืม อืม
กะ
งามเนาะ
งานเป็นคนละแบบ
โดย
นะ
งามคนละแบบ
อันที่ เงินแต่ละหลังมันกะขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสร้างมา
โดย
อืมอุ้ย เอาแล้วบาดนี้ ทำมูทำมามาแต่ใส่ได้บาดนี้ สาว เดินไปเห็นสาวจีนได้ทำมูทำมาอยู่ พาฉันคุยกันเด้อ
เลย
เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งสร้างมันก่อนโอ้ย ให้ยังนะให้เรายังอะนะ
สู้กันสู้กัน
อืม
แล้วแล้ว
ใส่แอนแอนหายังตู้ หายัง บุบากน้ำเชยโอ้ย หยอกมีตู้ดิ ใส่หัวกระต่ายเรือนครัวเหรอ อืม ไอเดียของช่าง ขอบวงกบเราอะ ท้องสาวๆคนคุยกันมันเบิ่งรอบๆแล้วก็สิเมื่อป้ายรถด้าบาทนี่ ป้าป้าแล้วสิใช่เลย ป้าป้าก่อนเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายอย่าหายเด้อเจ้าเด้อ ยินบ่ อย่าหายเก่งลายเด้อ อืม อ่ะ ทั้งคอสร้างแล้วก็เจาะนะนั่น <coughs> บริกินข้าวบริกินข้าวน้ำหมูเลย อืม อ่ะเนาะ คนห่างๆ พิษกับหมูไปแล้วบ่ได้บ่กินข้าวเลย โอ้
เมื่อวานนี้ว่าว่าสิขอบคุณเอื้อย
นี่ทั้ง หืม
เมื่อวานนี้ว่าสิขอบคุณเอื้อยกับ
ขอบคุณเรื่อง
ขอบคุณเรื่องพาหลานมาไปหาหมอหั้นแล้ว
อ๋อ
หลายๆเด้อเอื้อยเด้อ
โดย โดยบ่เป็นหยัง
ขอให้อยู่ดีมีแรง ให้เฮงๆปังๆ
โดย
สาธุ โดย
ขอเห็นลานนานาดินนี่ก็สบายใจแหละวันนี้ คือไอ้เว่าแหละพยายามกระดาษชูเปียกที่ไอ้เอาให้นะ เช็ดออกให้ลูกเด็กน้อยหายใจบ่ได้แต่มันสิเฮ็ดให้เด็กน้อยหงุดหงิดแต่มักให้กรีด แต่ก็คำเว้าคำจาเฮานี่แหละจำลูกกรีดก็บอกว่าบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดมันบ่ฮู้ลูกบ่เว้าว่าซะ สอนเอาแน่ค่อยเว้าค่อยเว้าลูก
ถูกใจบ่ ถูกใจบ่
อืม
ถูก
อืมคอยบอกว่าตะกี้ยังบ่ได้เฮ็ดวันนี้ยังเฮ็ดแต่ทูจากะเนาะสิใช่เนาะ
ถูก
อ่านป้ารถทูจ้า
บ๊ายบายพ่อ บ๊ายบาย
ป้าสิเมื่อก่อนเด้อ
บ๊ายบาย ถูกจ้า
อืมห่าน
โดย
ยังก็ เอฟ ซี ว่าสีใส่บ่ให้ใส่ชื่อสีให้ ใส่น้ำโซกบ่ โซกโซกไส้บ่เอ้ยแม่น โซกไส้แต่ชื่อลูกแม่บุญพุ่นชื่อโซกไส้อะนะ อันนี้หัน อันยัง เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ไม่หรอกแต่สบุญเดิมเนาะ นายเปลี่ยนชื่อเพิ่นนะว่ามันชื่อสีไส้เนี่ยมันแบบเฮ็ดให้เด็กน้อยกรีด อืม
กับเป็นไข้ดุแม่
อืม นั่นแหละ เรื่องเป็นไข้นี่ก็เกี่ยวกับ ร่างกายของเด็กน้อย เด็กน้อยมันบ่อยู่ดี กับพยายามแหละถ้าว่าเฮาว่าต่างน้ำลูกเฮาต่างน่ะเอายากินเบิ่งแล้วก็เบิ่งอาการของลูกเฮาแหละแล้วก็ เคยบอกกันแหละ เอาลูกสำคัญก่อน อืม ป้าไปเบิ่งเฒ่ากินข้าวปะแล้วแล้วเดี๋ยวจักไปเมื่อเบิ่งปะ
ไปเรียน
เก็บผ้าขาวปะ ปะปะปะ
เกียร์ไหม เกียร์ลังไป
ไปไป
เกียร์ไป เกียร์ลังไหม
อืม อ่ะ โอ้
งามบ่ อะไรอะไร
ขายยัง
ยายยังมาตรงเห็น
โอ้ดูว่าขายแล้วกิน เมียบ่ไร <laughs> มาแต่โรงเรียนน่ะว่าสิไปหน้าไปกวนมัน อ๋อ ไปอ๋อ <coughs> กินแล้วเลยทั้งแต่พอ ไปโอเคบัดนี้ ป้าป้ารับกลาเด้อมาหาเอาไว้พิงก่อนเด้อ
จับปากกัน
อ่ะสบายดีก่อนสบายดี โดย
นายๆพ่อ
พยานนะนายนาย
บ๊ายบาย
<laughs> บายบายบายจ้ะ
บ๊ายบาย
อ่ะทั้งเท่าเฮ็ดเดียวแหละจะจะปัดทำความสะอาดเด้อบืนป้าสิมาเบิ่งเด้อ โอเค
โดย
โอเคโอเคโอเค
โดย
เยี่ยมสิเยี่ยม เยี่ยม เฮ้ยสะดวกอยู่นะเออ เยี่ยมเยี่ยมนะ ป้าไปเอาผ้าผูกแขนนั้นมาให้สิใช่ปะเขาเอ่ยอันบัวซาน้ำนั่นมา น่ะเอ่ยกระผูกคือกัน แต่ยังย่างไปเอาผ้าผูกแขนในรถหัว บัวซาน้ำธาตุอิงหังมาน้ำยาที่ว่านับถือเพิ่น เพิ่นเอาให้มาผูกแขนสิใช่กลางคืน หอยเพิ่นห้องให้ให้ ป้ามปะ ป้าป้าปะ
เมื่อน้ำปากไป
ดาวทูจ้าปะ เฮ้ ไป
ไป
อ่าให้แม่จะผูกอ่ะ มาผูกกลางคืนก็ได้ อันนี้หันคล้องคอลูกเด้อแต่
เลย
ใส่คอลูกก็ ไอ้ทางเอ้าตุ๊ กราบลงเฮ้ย
แต่ปากคอคอให้ก็ได้
ฮะห้องรถแม่อุ้ยอุ้ยลานข่อยเฮ้ย ชมพู่ เราว่าไอ้หมูให้เด็กน้อยให้ แอว นี่มัดแขนเนี่ย
โดย
อืมอ่ะ นี่อ่ะให้ใบทั้งหัวของนอนเด้อ
โดย
ทั้งหัวของนอน
สาธุ
อ้าวเธอจำหูเฮ้ยเฮ็ดอะไรลูกเฮ็ดอะไรกินเฮ็ดอะไร โอ้ เอ้ย เห็นพูดนี่นี่นี่ <laughs> ว่าบอกละนี่ก็อย่าหายเด้อวันนี้เด้อ ทางพระอาจารย์เพิ่น เนาะอืม ไป เอากะ หมอยคนขี้ห้องขี้ให้ อันนั้นที่ก็เอาให้ก็ไว้ทั้งหัวลูกเด้อทั้งหัวมึงนอนเจ้าน่ะ
โดย
เพิ่นเอาให้ ไปสันเอ้ยสิกลับก่อนบาทนี่บอกลายเทื่อได้
โดยเดินทางปลอดภัยโดย
อ่ะสบายดีเด้อเนาะ บ๊ายบาย ป้าสามเทื่อล่าเราโอ้ดูไป อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วไปพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อเนาะ